ในการปฏิบัติเนี่ย ในวิธีการปฏิบัติท่านจะมีวิธีการในการปฏิบัติแล้วแต่ว่าเราจะ ปฏิบัติระดับเอาความแนบแน่นเป็นฌานหรือเปล่าถ้าต้องการระดับแนบแน่นแบบฌานมันต้องมีเทคนิคในการปฏิบัตินะก็มีตั้งแต่เรื่องของ หาสถานที่หาความเหมาะสมต่างๆสัปปายะต่างๆอันนั้นก็คือเราต้องการปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลเป็นฌานจากกรรมฐานนี้โดยเฉพาะแบบนี้เราต้องไปเรียนเป็นพิเศษหรือไปเรียนกับอาจารย์ที่เขาสอนเรื่องนี้ แต่หากเราทำในแบบ ฝึกเพื่อทำเป็นกายคตาสติตามแบบที่พระพุทธเจ้าสอนคือ ผูกจิตไว้เนี่ยก็แค่ท่องวนอยู่มันก็พออยู่แล้วพอจิตเป็นกุศลมันก็สบายแล้วจิตมันก็อยู่กับร่างกาย ฉะนั้นเบื้องต้นก็ท่องก่อนพอท่องแล้วก็นึกตามส่งจิตตามไปเวลาท่องก็อย่าไปท่องจนใจจะขาดเพราะกรรมฐานเนี่ย เขาทำให้มันสบายสบายเวลาทำเนี่ยทำให้มันสบายสบาย ท่านไหนที่ ชอบง่วงนอนนะเช่นนั่งสมาธิแล้วก็ง่วงตลอดอะไรพวกนี้ก็แทนที่จะนั่งและง่วงอย่างนั้นตลอดเราก็นั่งท่องไปก็ได้ ถ้าจำไม่ได้ตรงไหนก็หยิบขึ้นมาดูแล้วก็ท่องมันก็จะมีงานให้เราทำจิตก็อยู่ในกุศลอย่างนี้ พอเราท่องบ่อยๆมันก็จะนึกถึงร่างกายต่อไปเวลามีส่วนใดๆในร่างกายที่มันโชว์ความไม่สวยไม่งามมันก็จะเห็นได้ง่ายเห็นได้ชัดนะอุจจาระปัสสาวะผมขนเล็บฟันหนังเวลามันโชว์ความไม่สวยเนี่ยเวลาเราตัดเล็บเป็นต้นมันก็จะมองได้ลึกขึ้นเพราะเราเคยท่องเอาไว้แล้วเคยนึกเอาไว้แล้ว หากเราต้องการทำเป็นแบบ ที่เรียกว่าเป็นทางการอันนี้เราต้องไปเรียนวิธีการนะอันนี้ทำทำเป็นทางการก็หมายถึงว่าเป็นรูปแบบเรียกว่าได้ผลแน่นอนอะไรประมาณนี้นะท่านก็จะมีวิธีในการพิจารณาความไม่สวยไม่งาม หลังจากเราท่องได้เรียบร้อยแล้ว ท่องด้วยปากแล้วก็นึกตามด้วยใจต่อมาก็ไปพิจารณาสีมัน นะสวดทรงมันสันฐานมัน ที่อยู่ของมันทิศที่มันอยู่โอกาสที่มันอยู่หรือว่าการที่มัน ไม่เหมือนกับชาวบ้านมันเป็นยังไง นะอย่างเช่นผมเป็นต้นเนี่ยผมมันเป็นสีอะไร ผมมันเป็นสีดำทรงมันเป็นยังไงทรงมันคือนี่เอา เส้นมาดูนะอย่างนี้เราจำทรงมันเอาไว้นะครับมันอยู่ทางทิศไหนของร่างกายมันอยู่ข้างบน อย่างนี้มันอยู่โอกาสไหนที่ที่มันอยู่มันเกิดที่ไหนมันเกิดที่หัวเราเกิดที่ศีรษะมันอาศัยหนังหัวนี่เกิดอย่างนี้ทำนองนี้หนังหัวมันก็ไม่รู้จักเส้นผมเส้นผมมันก็ไม่รู้จักหนังหัวมันไม่รู้จักกัน มันก็เหมือนกับหญ้าที่มันเกิดบนเนินดินอะไรประมาณนี้คือถ้าเราท่องบ่อยๆแล้วนึกตามเนี่ยเราจะมองเห็นภาพจะเห็นร่างกายเราเนี่ยเหมือนกับจัดสวนนะจัดสวนซะสวยเลยนะมันจัดสวนเอาอันนั้นมาจัดอันนี้มาจัดยัดยัดยัดเข้าไปนะอันนี้ถ้าเราท่องบ่อยๆเราจะมองออก นะให้จิตมันวนอยู่บ่อยๆแล้วนึกตามเราจะเห็น